สวัสดีครับสวัสดีชาวสยามเพียเลสทุกคนนะครับผมเจอกันอีกแล้วทุกเช้านะครับตามที่เราบอกไปเราจะมาทุกเช้า9โมงเช้านะครับเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับในส่วนของแคปชั่น วิดีโอไลฟ์นะฮะวันนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับตามหัวข้อที่เราขึ้นไปนะครับก็คือหน้ากากอาคารคืออะไรและแน่นอนนะครับว่าหน้ากากอาคารเนี่ยสำคัญอย่างมากนะครับสำหรับใครที่เป็นธุรกิจเพิ่งเริ่มต้นนะฮะมันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณตั้งแต่แรกเห็นของลูกค้าเลยเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากรู้นะครับว่าต้องทำยังไงลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับแล้วหน้ากากอาคารสำคัญไหม สำคัญไม่สำคัญลองดูก่อนก็ได้นะครับนี่มาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแชร์ก่อนนะฮะเป็นไงกันบ้าง ขออนุญาตไปแชร์ก่อนนะใครที่เข้ามาดูแล้วกรุณากดแชร์ด้วยนะ เสียงเป็นไงบ้างลองตอบมาได้นะครับ โอเคเสียงชัดแจ๋วดีมากเลย สักครู่นะ แน่นอนนะคะพื้นหลังแบบนี้ก็ต้องมีความสำคัญเกี่ยวกับอย่างที่เห็นนะพื้นหลังต่างๆนะครับทางฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้ากากอาคารอย่างหนึ่งนะที่เราใช้กันอยู่พอสมควรอาจจะเป็นอาการเขาเรียกไงตรงพื้นหน้าด้านร้านอะไรอย่างเงี้ยใส่ลายลวดลายเล็กน้อยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นเจาะรูส่วนตรงกลางข้างหลังผมนะคะข้างหลังตรงนี้เลยตรงนี้ก็จะเป็นพวกตะแกรงเหล็กฉีก พวกตะแกรงเหล็กฉีกนี้ก็จะมีหลายเกรดอีกแล้วแต่การนำไปใช้ในหลายรูปแบบนั่นเองนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสามารถทักทายคุยถามสอบถามได้นะถามอะไรอย่างอื่นก็ได้นะ ชื่ออะไรมาจากไหนนะฮะผมไม่ได้แนะนำตัวเลยนะขอแนะนำตัวก่อนแล้วกันเนาะผมบาสนะครับผมเป็น แอดมินหนึ่งในแอดมินของเพจของเรานะครับอย่างสยามเทเลสนั่นเองนะครับก็จะมาให้ความรู้นะจากสิ่งที่ผมไปหาข้อมูลมาที่บริษัทเรามีนะครับ facade นะ facade เป็นภาษาอังกฤษนะถ้าแปลมาก็แปลว่าเปลือกอาคารแปลแบบตรงตัวนะเปลือกอาคารแต่ถ้าแปลให้เข้าใจง่ายเขาเรียกว่าหน้ากากอาคารนั่นเองนะครับคืออะไรและมีกี่ประเภทนะครับแล้วมีอิทธิพลต่องานสถาปัตยกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ตัวตนอย่างหนึ่งของสถาปัตยกรรมนะครับในการที่จะออกแบบตึกลาบ้านช่องเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเปลือกภายนอกที่มองเข้าไปแล้วจะเห็นว่ามันสวยไม่สวยยังไงนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะฮะตรงนี้สำคัญมากนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นรูปมาสักรูปหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับเป็นรูปเป็น case study ที่เราไปลงพื้นที่มาแล้วก็ถ่ายคลิปมาพอสมควรเลยแล้วก็รูปภาพด้วยนะฮะ ปัดขวาไง
ชลบุรีเนาะ
ใช่อันนั้นแหละ
โอเค
มาแล้วลองขยายดูหน่อย จริงๆน่าจะเผื่อพื้นที่ไว้หน่อยเนาะจะได้แบบขยายหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับที่เราไปลงมาแล้วก็จากลูกค้านะครับสังเกตเห็นไหมว่า ร้านค้าเนี่ยถ้าตกแต่งไม่เป็นหรือตกแต่งไม่ดีเนี่ยมันก็ดูหมดความเขาเรียกว่ามนต์ขลังของมันเนาะความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของลูกค้าเนี่ยก็จะหายไปเนาะถ้าสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของข้างบนสีดำๆเห็นไหมฮะไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็คือเป็นส่วนของฟาสาดนั่นเองนะครับเป็นหน้ากากอาคารถ้าไม่มีการตกแต่งตรงนี้ก็จะดูไม่สวยงามไม่มีเอกลักษณ์เลยซึ่งลูกค้าตรงนี้นะครับเป็นร้านกาแฟดูออกไหมเอ่ย ดูแค่ไม่ออกเลยถูกไหมฮะเป็นร้านคาเฟ่กาแฟร้านหนึ่งนะครับที่ชลบุรีนั่นเองนะครับที่ชลบุรีเนี่ยมีหลายร้านเลยนะที่เราไปติดตั้งมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะที่เราหารูปมาได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเขา เลือกใช้บริการของเราเพราะว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นในรูปแบบของสไตล์ loft นั่นเอง loft คืออะไรใครรู้จักบ้างนะครับจริงๆแล้วนะครับเล่าแบบสั้นๆที่สุดนะฮะ loft คือการตกแต่งบ้านสถานที่ที่อยู่ที่ทำงานให้เป็นในรูปแบบของโรงงานหรือมีกลิ่นอายของโครงสร้างมากที่สุดสีอาจจะทาแค่สีรองพื้นไม่ได้ทาสีในส่วนของสีจริงที่เราลงกันนะฮะก็จะเป็นในรูปแบบนั้นนั่นเองเข้าใจเนาะ นั่นคือ loft นะฮะซึ่งลูกค้าก็เลือกรูปแบบนี้นะครับในการที่จะเอาไปตกแต่งจากฟาสาดของเรานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็ใช้ตะแกรงเหล็กฉีกที่มีขนาดหนาพอสมควรเลยตรงนี้นะครับหนาถึง10มิลในส่วนของสันตะแกรงนะฮะ10มิลเลยก็เกือบ1เซนเลยนะและก็มีความหนาของแผ่นเนี่ยหนาพอสมควรนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะประมาณเกือบ5มิลกันเลยทีเดียวนะฮะก็มีคุณสมบัติความแข็งแรงในการที่จะบังแดดบังลมได้ลมไม่ต้องรอเดือนเนาะ ประมาณนั้นเลยนะครับยังไม่พอนะครับข้อมูลที่ผมไปหามาได้เนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วคำว่า facade เนี่ยมันเป็นคำเรียกจากประเทศฝรั่งเศส ต้นกำเนิดมาจากคำว่าประเทศฝรั่งเศสนั่นเองนะครับที่หมายถึงโฉมหน้าเหมือนกับคำว่า face Facebook face ก็คือใบหน้าเนาะ book ก็คือหน้าหนังสือนั่นเองนะครับก็คือรวมกันเนาะเป็นหน้าหนังสือแต่อันนี้ facade จ้ะมันก็จะมีคำเติมมาอีกนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ทางสถาปัตยกรรมจะมีความหมายองค์ประกอบในด้านอาคารหรือรูปหน้าอาคารที่มีมองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ในแง่ของการออกแบบหรือนักออกแบบที่เขาจะใช้กันเนี่ยสถาปนิกส่วนใหญ่นะคะจะทราบถึงอิทธิพลของ facade เป็นอย่างดี เพราะว่า facade นะคะจะเปลี่ยนหน้าตาของบริษัทหรือว่าองค์กรหรือบ้านเรือนนะครับให้มีความโดดเด่นอย่างที่เราขึ้นรูปมาแล้วนั่นเองนะครับ ยังไม่พอนะครับในแต่ละประเภทของ facade เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับในการที่จะใช้นะครับ ของเรานี่เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่อีกแบบหนึ่งก็มีนะครับหน้ากากอาคารที่เป็นพลาสติก โครงเป็นผ้าใบอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็น facade เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่สถาปนิกจะเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานของลูกค้านั้นๆนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็มีคุณประโยชน์พอสมควรเลยนะครับเท่าที่ เราไปหามาได้เนี่ยก็จะมีประมาณ5ข้อนะครับข้อหนึ่งก็คือช่วยประหยัดพลังงานภายในอาคารมากขึ้นเพราะจะทำให้ควบคุมพื้นที่ การรั่วไหลของอากาศภายในอาคารที่มีสมดุลมากยิ่งขึ้นทำไมต้องใช้คำนั้นนะมันดูแบบยิ่งใหญ่มากเลยมันคุมได้จริงเหรอ จริงไหมจริงไม่จริงฮะเป็นเรื่องจริงนะครับก็คือว่าการที่มี facade เนี่ยแล้วเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับลมแรงๆมาเนี่ย จะเข้าภายในอาคารไม่แรงเท่ากับความเป็นจริงนึกออกไหมฮะ แต่ความเย็นนั้นก็ยังคงเข้ามาเหมือนเดิมและเช่นเดียวกันในการลมที่จะออกไปไหลออกก็ออกยากนะทำให้อากาศที่เราไหลเวียนภายในอาคารก็มีมากพอสมควรออกซิเจนเยอะนั่นเองนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งอันเลยนะที่เป็นผลประโยชน์จาก facade ของเรานั่นเองนะครับข้อ2นะครับช่วยลดความร้อนก็คือเป็นผลพลอยได้สวัสดีครับพี่อลิศ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
มายืนสวยๆเป็นเพื่อนอ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่อลิศเปิดไมค์มาคุยด้วยนะฮะ
พอดีเมาส์แตกอยู่
เมาส์แตกภายในนะวันนี้ผมมาด้วย อันนี้แปลกใจนะปกติไม่ค่อยมา
ใช่วันนี้แบบคิดว่าสวยก็เลยอยากออกกล้องด้วย
<laughs> กำลังพยายามกำลังจะจบแล้วเพราะว่ากำลังอธิบายว่า
<laughs> ถึงไหนแล้ว
facade เนี่ยมีคุณเขาเรียกว่าประโยชน์ยังไง
อืม
อย่างผมบอกไปแล้วเมื่อกี้เลยนะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
มันมีประโยชน์ตรงที่เรื่อง
อืม
ลมเข้าลมออกสมมุติลมแรงๆเข้าบ้านหรือว่าอาคารเนี่ยไม่แรง
อืม ค่ะ อ่า
ถ้าไม่มีก็คือบ้านแบบโหลมแรงเลย
อ่าฮะ
นะฮะแรงเกินไปที่จะรับไหวตามปกติแต่เช่นเดียวกันในการออก
อืม อือฮึ
ลมก็จะไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น
อ่าใช่
มันทำให้มีออกซิเจนภายในบ้านเยอะขึ้น
ใช
ใช้งานแล้วก็จะไม่รู้สึกถึงความง่วงเหงาหานอนรู้สึกขี้เกียจตอนใช้งานที่อยู่ในบ้าน
่ อืม อืม
ประมาณนั้นนั่นเองนะคะนี่คือข้อที่1ข้อ 2ก็
อืม
relate กับข้อแรก มันเย็นเอาง่ายๆใช้แล้วเย็นเพราะมันไม่ได้แค่เรื่องลมอย่างเดียวเรื่องแดดด้วย
อืม อืม อืม
บังแดดได้อีก แล้วฝนอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอสมควรไม่ได้แบบ 100% แต่มันก็พอใช้งานได้นะเห็นไหมฮะผลประโยชน์ดีไปหมดเลยนะครับและก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมบางคนนะฮะติด facade ไปปลูกเขาเรียกว่า พืช แนวตั้งกับ facade มีแล้วผมเห็นเป็นองค์
ใช่
เขาเรียกไงนะเป็นคอนโด
ค่ะ
ก็คือหลายคนบอกว่าอยู่คอนโดจะปลูกผักยังไงจะรักโลกร้อนยังไงนึกออกไหมฮะก็จะช่วยยังไงก็ติด
ใช่ใช่
facade เลยฮะแล้วก็ปลูกแบบนี้เลยห้อยๆๆก็ได้เหมือนกันเห็นไหมฮะ
ใช่
มันมีโอ้โหวิธีการเยอะแยะนั่นเองนะครับข้อ3
ค่ะ
ช่วยควบคุมแสงสว่างภายในอาคารได้ด้วย เพราะว่าแสงบางทีในที่สูงๆเนาะตึกสูงๆเงี้ยโดนแดดเต็มๆเนี่ยเขาก็ใช้ส่วนใหญ่คือมูลี่
อือหือ อ่ะ
ไอแนวนั้นน่ะมันได้แค่ภายใน แต่ภายนอกอ่ะมีผลถาวรมากกว่าถ้ามีปุ๊บบังแดดได้
ค่ะ
แล้วไม่มันทำให้เราไม่รู้สึกถึงความเกินไปในของแดดมันก็ยังแบบอยู่ในความสมดุลพอดีพอดีนั่นเองนะฮะอันนี้คือข้อดีของ facade เนาะอันนี้ต้องบอกกันนะว่า
ใช่
facade มีหลายแบบย้ำอีกครั้งนะมีหลายแบบมากอย่างที่บอกไปคือแบบเจาะรูนี่ด้านนี้ก็มีนะฮะด้านหลังเรานะคะแบบด้านหลังผมเขาเรียกแบบว่าตะแกรงฉีก และอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มีไหมหรือหมด
แผ่นเจาะรูเมื่อกี้ที่เราพูดไปแผ่นเจาะรูก็จะเป็น
ครับ
perforate ใช่ไหมคะตะแกรงฉีกนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าในการติดตั้งปกติเนี่ยของตัวรูปแบบหน้ากากอาคารตัวอื่นก็จะเป็นผสมผสานในวัสดุอื่นไปแล้วนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่อีกแบบหนึ่งไม่ได้ใช้เป็นหน้ากากอาคาร
อือหือ
จะเป็นของทางบริษัทเราเนาะเขาเรียกว่าเป็นแผ่นกันลื่น
ค่ะ ใช่
อันนี้ก็อีกหมวดหมู่หนึ่งนั่นเองนะฮะข้อดีต่อมาอันนี้ยาวนิดนึงนะเขาบอกว่าช่วยให้การไหลเวียนของอากาศมีความสมดุลด้วยรูปแบบของเปลือกอาคารแบบ2ชั้น
ค่ะ
ก็คือ
อืม
ตึกมันต้องโดนอยู่แล้วลมอะไรอย่างเงี้ยต้องโดนอยู่แล้วการระบายอากาศมันต้องมีอยู่แล้วแต่ถ้ามีอันเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มไปอีกทำให้อย่างที่ผมบอกไปลมไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้น
อืม
แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเขาเรียกว่า stack effect ซึ่งช่วยเพิ่มสภาวะน่าสบายใจให้กับพื้นที่ภายในอาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแบบเขาเรียกว่าผล เล็กๆน้อยๆแต่ส่งผลต่อคนใช้งานแบบชัดเจนนั่นเองนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
และข้อสุดท้ายเขาบอกว่าช่วยสร้างสุนทรียศาสตร์สุนทรียศาสตร์คืออะไรความ อิ่มเอิบอิ่มใจเนาะถ้าภาษาของนักออกแบบคือหรือนักศิลปะเนี่ยเขาใช้ว่า
อืม ค่ะ
สุนทรียศาสตร์คือ เวลาเราฟังเพลงก็จะรู้สึกแบบอิ่มเอิบอิ่มใจฟินนะพูดง่ายๆอันนี้ก็เหมือนกันนะครับในการที่จะติด facade เนี่ยมันช่วยในการสุนทรียศาสตร์ด้านการมอง
อืม
เราจะเห็นแล้วรู้สึกแบบ สวยรู้สึกดีอ่ะไม่ใช่แบบมองไปแล้วแบบ
อืม อืม
มันโล่งๆแบบบ้านโอ๊ยแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
และก็มีการเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้อีกด้วย
อือหือ
เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าคนอื่นก็มองมาหาเราได้
ค่ะ
เราก็มองไปหาคนอื่นได้ด้วยถ้าเป็นคอนโดอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
มีรูปปราสาทขึ้นคู่ให้ด้วยสักรูปด้วยได้ไหมคะ
มีฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูก็ได้
นะคะระหว่างขึ้น ขึ้นอีกทีหนึ่งได้ไหม
ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของที่เราไปมาของที่ชลบุรี
อ๋อ
รูปที่เราเตรียมมาเนาะ
โอเค งั้นก็ทีนี้เราก็ยังไม่ได้ลงลึกดี อะไรนะคะ อันนี้ลาดพร้าว
อ๋อที่ลาดพร้าวมาด้วยเหรอโอเคดีมาก
อ๋อ ยังได้เล่า story ของ ทางเจ้าของ P1 ที่ลาดพร้าวหรือยัง
อันนี้ต้องให้พี่ฤทธิ์ เป็นคนอธิบายแล้วเพราะว่าข้อมูลเชิงลึกผมยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่
ได้
อืม
ก็คือตัวที่เห็นอยู่ตัวนี้เนี่ยคะเป็น เขาเรียกว่า
ปราสาท
จะเป็นสำนักงานนะคะจะเป็นสำนักงานของบริษัท
อ๋ออืม
P1 นะคะ อาจจะลงลึกเรื่องของไม่ใช่แค่การทำหน้ากากอาคารก่อนอย่างเดียวนะคะทาง P1 นี่บอกว่าคือทางเจ้าของอะค่ะท่านเนี่ยอยากจะมีแหล่งนะคะในการเอาไว้ต้อนรับนะคะให้กับพวก dealer หรือว่านักธุรกิจที่จะเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจของบริษัท P1 นะคะและก็ต้องการจะมีสำนักงานที่ไว้รองรับแล้วก็อยากบอกว่าคือในซอยลาดพร้าว
อืมอืม
87 ที่บริษัท P1 เนี่ยอยู่ที่ลาดพร้าว 87 นะคะแล้วท่านก็บือกว่าอยากจะให้อาคารสำนักงานท่านเนี่ยโดดเด่น
อ ม ครับ
มีภาพลักษณ์โดดเด่นนะคะที่ไม่เหมือนใครนะคะและกลุ่มคนที่อยู่ในธุรกิจของบริษัท P1 เนี่ยเป็นใครรู้ไหม
ใครครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะเพราะว่าบริษัท
อืม
P1 ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงติดรถยนต์ตกแต่งรถยนต์
อ๋อ
และก็จะมีกลุ่มนะคะของวัยรุ่นนะคะหลายๆเจนที่กำลังเข้ามาแล้วก็ถึงจะมีเจนในรุ่นของพี่อลิสนะคะต่างๆเนี่ยแต่ก็จะมีคนกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่บริษัท
ครับ
P1 เนี่ยอยากจะโฟกัสและดึงดูดเข้ามาในธุรกิจค่ะและ ทางท่านเจ้าของเนี่ยก็บอกว่า ตะแกรงอลูมิเนียมฉีก
ครับ
ท่านดูมาเนี่ยหลายๆเว็บหลายๆเพจแล้วในที่สุดเนี่ยท่านบอกว่าดูแล้วปุ๊บก็แบบ ปิ๊งปังเตะตากับบริษัทของ ซีโอลิซ่านะคะแล้วก็ด้วยตัวแบรนด์ธุรกิจแล้วก็
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนต้องบอกว่าแล้วก็ทางวิศวกรหลักนะคะหรือผู้ออกแบบหลักเนี่ยก็เป็นหนึ่งในทีมที่ คุยงานกับ มิสลิสนะคะแล้วท่านบอกว่าประทับใจอย่างแรกเลยบอกว่าคุยด้วยเรารู้เรื่อง
อืม
เพราะว่าคุย
<laughs> อันนี้สำคัญนะ
สำคัญค่ะเพราะแล้วก็ให้เวลาที่จะรับฟัง ความต้องการของเขาเนี่ยนะคะว่าเขาต้องการอะไรและช่วยบริหารนะคะในการที่จะทำหน้ากากอาคาร facade ของบริษัท P1 มาเพื่อให้ตอบโจทย์และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีเรื่องของ detail โครงสร้างที่ออกแบบมาก่อนแล้วนะคะซึ่งเป็นสถาปนิกนะคะที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของฝั่งบริษัทเราใช่ไหมคะสถาปนิกเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนจะมีความเชี่ยวชาญในมุมของตัวเองนะคะทีนี้ในการออกแบบมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ตอบโจทย์กับแผ่นสักทีเดียวใช่ไหมคะพอคุยกับมิสลิสนะคะมิสลิสก็ให้คำปรึกษาในเรื่องของการผลิตแผ่นให้มันสวยงามโดยที่จะเข้ารับกับโครงสร้างต่อมาแล้วก็คือเรื่องของการนำไปติดตั้งนะคะแล้วก็ให้ครอบคลุมงบประมาณรวมไปถึงระยะเวลา
อืมอืม ใช่ อืม
ให้ทายว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเราใช้เวลาทำกี่วัน
ใช้หลักวันเหรอครับไม่ถึงเดือนเหรอ
ไม่ถึงใช้คำว่าวัน
นี่ผมเดาเป็นเดือนแล้วนะ
ไม่ใช่เลย
จริงเหรอเนี่ย
เราทั้งผลิตและติดตั้งแผ่นเสร็จใน
ผมเดาว่า2
กี่วัน
อาทิตย์ครึ่งอะ
2 อาทิตย์
จริงป่ะ
2 อาทิตย์เสร็จค่ะ หลังจากที่ได้ความต้องการปุ๊บเราผลิตแผ่นเสร็จภายในแค่
อู้
3-4 วัน
อื
ที่เหลือเป็นในฝั่งของการติดตั้งแผ่น
ม อ๋อ
แค่นั้นเองนะคะต้องบอกว่าจริงๆ
เร็วมาก
2 อาทิตย์เนี่ยที่เราทำเนี่ยนะ เราก็มีช่วงเบรกอะไรไปด้วยเนาะเพราะหนึ่งที่เนี่ยมันจะมีเรื่องของการขึ้นคานในส่วนจุดอื่นนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีการทำในส่วนอื่นที่เราจะต้องเบรกเพื่อให้ทางหน้างานในส่วนอื่นก็ได้จะได้maintenance บริหารในส่วนอื่นไป
อ๋ออ๋อ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆ ถ้าเราติดเร็วแต่เราติดได้เร็วกว่านั้นนะคะ
จริงได้อีกเนาะอืม
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือจึงอยากจะบอกให้เห็นว่าในการเลือกทำ facade นะคะของมิสลิสนะคะหรือ CEO อลิซาสยามเพียเลสเนี่ยเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะทั้งสถาปนิกวิศวกร รวมไปถึงมิสลิสนะคะก็จะช่วย consult นะคะในการทำตัวหน้ากากอาคารให้เหมาะสมเข้ากับธุรกิจของคุณช่วยวางนะคะธีมนะคะในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์
อืม
branding ตัวธุรกิจบวกกับหน้ากากอาคารนะคะตัวนี้จะเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เหมือนยกตัวอย่างนะคะ เวลาคุณจะไปที่ไหนสักที่หนึ่งถ้าหน้ากากอาคารมันมีความโดดเด่นให้คนจดจำค่ะ และมันก็จะเหมือนกันเลยว่ามันจะถูกพูดถึงนะคะ ในการทำธุรกิจของคุณ ตรงนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่มองข้ามไปไม่ได้เลย
อืมมันเหมือนจะเล็กน้อยนะครับในการตกแต่งหน้ากากอาคารแต่จริงๆมัน่ส่งผลหลายๆอย่างนะครับ
ใช ใช่
เออ
อย่าลืมว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็คิดนะคะว่าเราอยากได้แบบนั้น แต่เมื่อเราจะนำมาเลือกใช้ให้เข้ากับหน้ากากอาคารเรานะคะ คุณก็จะต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะที่มีความรู้ความสามารถโดยตรงที่จะช่วยนะคะ
จริง
ช่วยอะไรคะ ช่วยในการสานฝันตอบโจทย์ความต้องการของคุณให้ได้มากที่สุดค่ะ และเรานะคะและทีมงาน Miss Alice นะคะยินดีที่จะให้คำปรึกษาในส่วนของการที่ไม่ว่าจะเป็นอาคารใหม่หรืออาคารเก่าที่ต้องการรีโนเวทมีการรื้อถอนก่อนนะคะ
ใช่
เดือนนี้นะคะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีอาคารหน้ากากอาคารใหม่ๆ เกิดขึ้นอีกหลายตึกนะคะ ระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างที่ทีมกำลังทำแบบและ consult นะคะแม้แต่เมื่อวานวันอาทิตย์นะคะทีมเราก็ไม่หยุดนะคะ ก็ยังคงไปดูแลค่ะ แล้วยังไงนะคะ อย่าลืมว่าใครที่ดูอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้แล้วก็ inbox มาปรึกษาเราได้เลย
ได้เลยนะครับก็อันนี้ขอเสริมนิดนึงสำหรับใครที่มองว่าที่ผมให้เหตุผลไปเมื่อกี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยมันดูเป็นวิทยาศาสตร์
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารองรับหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงสายมูเตลู
อ่ะ
ได้นะ
ได้
บอกว่าเอ้ยบ้านฉันออกแนวจีนๆหน่อยพิมพ์ลายแบบเจาะรูแบบจีนๆได้
อ่า
สบายหรือถ้าบอกว่าเป็นแบบไทยๆลายบัวหลวงงี้
ถูกต้อง ก็มี
สวย
ทุกอย่างนะคะจะช่วยตอบโจทย์นะคะทำ facade ทั้งทีนะคะมันต้องช่วยรับทรัพย์เสริมบารมีดูฮวงจุ้ยในการสร้างนะคะขุมพลังอันยิ่งใหญ่หน้าตาเป็นอันดับแรกก่อนที่เราจะเชิญชวนคนอื่นมาเข้าสู่บ้านของเราธุรกิจของเราคุณก็จะต้องสร้าง
อืม ใช่
detail reference ความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรธุรกิจของคุณนั่นเองและการสร้าง facade อาคารเพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป็นจุดแรกที่คุณควรจะต้องใส่ใจมันนั่นเองค่ะ
ครับ ก็ตะกี้จะลืมเลยจะพูดอะไร
อะไรคะ
ตะกี้แบบนึกขึ้นได้แล้วก็ลืมเฉยเลยอ๋อ
อะไรคะ อะไรคะ
ก็คือว่าพี่ฤทธิ์เนี่ยตอนนี้แทบจะไม่ใช่ CEO ท่านหนึ่งแล้วนะแทบจะเป็นซินแสท่านหนึ่งแล้วนะ <laughs> เวลาไปไหนมาไหนคืออย่างที่บอกเนาะ
<laughs>
consult เราก็จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า
ใช่
ลูกค้าให้ข้อมูลมา1 2 3 4เงี้ยเราก็จะมาวิเคราะห์
อืม อืม
อะไร ดีที่สุดไม่ใช่แบบว่าลูกค้าบอกจะเอาอันนี้
ค่ะ
เราก็ให้ไม่เราก็จะบอกด้วยว่าลูกค้าแบบของลูกค้าเนี่ย
อ่า อืม
ควรจะแบบนี้ดีกว่าไหม
อ่า
น่าจะเข้ากว่านะ
ใช่ค่ะ
ด้วยธุรกิจของลูกค้าแบบนี้1 2 3 4เราก็ตอบโจทย์ได้ดีกว่าในส่วนตรงนี้ดีกว่าอะไรทำนองนี้เราไม่ได้จะขายของอย่างเดียวนะอันนี้บอกก่อนจริงๆนะฮะ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ
แล้วพรุ่งนี้พบกันใหม่
เหมือนเดิมทุกวัน
9 โมงโดยประมาณนะคะกับช่องสยามเทเลส
ครับผมสำหรับวันนี้ ใช่ครับต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ